ไม่ได้หายครับคือหมายความว่าก็จริงๆจริงๆก็มีงานอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าแบบบางทีอาจจะแบบเป็นต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยครับช่วงนี้มันเพิ่งถ่ายหนังเสร็จอะครับแล้วก็เลยเพิ่งมีช่วงแบบที่ที่ว่างจริงๆอะไรเงี้ยครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งถ่ายหนังเรื่องอ่าซัมเมอร์แล้วก็เรื่องโจหัวแตงโมไปครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะหายไปอีกเดือนหนึ่งครับ ไปต่างประเทศครับ
ไปทำอะไร
ไปเรียนครับไปเรียนครับ
อ๋อไปเรียนภาษาหรือว่า
ใช่ครับครับผม เรียนเรียนภาษาเนี่ยนะครับใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่
บินวันเสาร์นี้แล้ว
ครับผมครับ
ใจหายไหมคะก้าวต้องจากไหม
ใช่ ใช่ครับอ๋อไม่ไม่ผม
เออ
ปกติครับใช่แต่ก็แต่ก็คือ มันเป็นเรื่องของ การเต็มตัวมากกว่าว่าเจออะไรใหม่ๆแล้วเราก็พูดภาษาบ้านเขาไม่ค่อยได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ไปเพื่อไปเรียนอยู่แล้วครับ
ไปประเทศอะไรคะก้าว
ลองดูก็ อังกฤษครับอังกฤษไปอังกฤษครับใช่ครับ
ไปใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ที่โน่นก้าวเตรียมตัวพร้อมขนาด
ไป จริงๆมันก็อยู่กับ host นะครับมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากหรอกครับจริงๆก็เราก็เหมือนมันเป็นแค่เรื่องแบบว่าการปรับตัวนิดๆหน่อยๆเองแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่เองแบบ ขนาดว่าต้องทำต้องต้องแบบอยู่เองอะไรเงี้ยครับก็คือแบบมี host เขาก็คอยดูแลบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็โอเคนะครับ
ตัวไปถึงไหนแล้วคะกับการเดินทางวันเสาร์นี้
ก็ไม่ได้อะไรครับก็คือทำแบบปกติครับก็ขอวีซ่าอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เอ่อเป็นเป็นของสถาบันเขาอะไรเงี้ยเราก็เราก็ไปกับเขาก็เหมือนว่าเขาก็จัดการดูแลอะไรให้ หลายๆอย่างแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่อนข้างจะตื่นเต้นไหมก้าวไปที่นู่นกลับมาก็เปิดเทอมพอดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงกลับมาก็ยังไม่เปิดพอดีอะครับเพราะว่าผมแบบเปิดมิถุนาอะไรเงี้ยเปิดมหาลัยเปิดมิถุนาก็อืมไม่ได้แบบ คือก็ถามว่าตื่นเต้นไหมมันก็แน่นอนว่าตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าก็โอเคมันก็ประสบการณ์นะครับก็ดีดีดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆอยู่นอนอยู่บ้านเฉยๆมานานแล้วครับผมแบบว่า ไหนๆก็เออทำงานมาก็เหมือนไปเที่ยวซะบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เรียกว่าไปไปใช้ชีวิตหนุ่มเต็มที่เลยหรือเปล่าคะหนึ่งเดือนที่เราจะไปเนี่ย
ครับ เออก็ ก็ คือไปแล้วก็คงเต็มที่อะครับมีอะไรเที่ยวก็เที่ยวให้หมดอะไรเงี้ยครับใช่จะว่าเต็มที่ก็ก็คงต้องอย่างนั้นนะครับ ครับก็ ก็คาดหวังว่าเออใช่ อันนั้นเป็นกำไรครับใช่ ได้ก็ดีครับ อืมแต่ก็ไม่รู้ครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าที่ไปเรียนมันมีแค่แบบ เออส่วนมากจะเป็นสาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่นเออก็ล้อเล่นนะครับใช่แต่ว่า
ก็ไปเรียนเนาะอืม
แต่ แต่ถ้ามัน มีขึ้นมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ <laughs> ไม่ไม่มีใครรู้อยู่นู่น ไม่มีใครรู้ใช่ครับก็สบายผมคือหลักๆไปแล้ว ขอให้พูดให้ดีๆขึ้นมาสักหน่อยครับก็โอเคแล้วครับใช่เพราะไปเดือนเดียวก็ผมไม่คาดหวังอะไรมากแต่ก็ประสบการณ์นะครับหลัก
อื โอเค
อ่า
ครับ ครับ
กับคณะที่เก้าบอกว่าอยากจะเรียนมากคณะนี้
ครับ
ที่เป็น
ก็ดีครับแบบเอ่อมันเป็นคณะ อ่าภาพยนตร์นะครับใช่ชื่อนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับใช่ของผมเป็นเกี่ยวกับกำกับการแสดงแล้วก็การแสดงครับ
อืม
อืมที่มสวผม ก็ คือจริงๆติดตั้งสภาแล้วครับใช่เพราะว่าผมสอบตรงเอาอะไรเงี้ยครับ จะได้แบบติดกันก่อนเลยจะได้สบาย ก็ดีครับเราจะได้เรียนกับอะไรที่เราพอที่จะมีความรู้อยู่บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะง่ายต่อการแบบ เรียนต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีครับ
ชอบเลยอันนี้คณะนี้
ใช่ ก็ดีครับผมชอบเกี่ยวกับศิลปะครับแล้วก็คณะนี้เรียนจบแล้วทำอะไรได้หลายอย่างครับใช่
อืมโอเคเนาะโอเคค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ยังค่ะเดี๋ยวเอาคู่กันเลยถามคำถามเดียว
Dance, dance, dance.